กุมารลง
โอ้กุมารลง
กุมาร
กุมารลง
ถ่ายหนูทำไมนี่มาทำอะไรเยอะแยะเลย
เมื่อกี้สงสัยอยู่เห็นหาว
อืม
ปู่ไม่อยู่ปู่ไปข้างบนปู่เลยให้หนูมา
กุมาร
เออ
มาดู
เข้า
มาดูท่านแม่ผมหอม วันนี้วันพระปู่ไปข้างบน
พี่เอ้ยตัวเองเอากล้องออก
เออใช่
ปู่เลยให้หนูมาถ่ายหนูทำไมหนูอาย
เออ
อย่าบอกว่ายังไม่ออกใช่ไหมเนี่ย
ไม่อาย
เมื่อกี้นั่งหาว
เออยังไม่ออก
ถ่ายหนูทำไมหนูอาย
เอ็นแล้วก็กินกล้วยเมื่อกี้
อุ้ยกุมาร
กุมาร
โอ้กุมารลง
ลง
กุมาร
กุมารลง
ถ่ายหนูทำไมนี่มาทำอะไรเยอะแยะเลย
เมื่อกี้สงสัยอยู่เห็นหาว
อืม
ปู่ไม่อยู่ปู่ไปข้างบนปู่เลยให้หนูมา
กุมาร
เออ
มาดู
เข้า
มาดูท่านแม่ผมหอม
อ้าวก็ดูดิดูไปดิ
ก็ปู่ไม่อยู่ปู่เลยให้หนูมาแทนถ่ายหนูทำไมหนูอายนะเนี่ย
เออ
ขออนุญาตเลยนะคะน้องกุมารนะคะ
ถ่ายหนูน่ารักน่ะ ถ้าหนูน่ารักนะ
พี่กุมารนะ
หนูหนูขออนุญาตปู่ก่อน
ขอขออนุญาตปูก่อนได้ค่ะ
โอ้ยเลขแม่สวยจังเลย
ไหนตัวไหนออกบอก FC สิ
เลขกุมารเขียนให้หน่อยเด้อ
อืมเอาของแม่ไปปังแล้วแม่ปมหอม
เออ
อืม
น้องกุมารยิ้ม
น้องกุมารเข้ามา
เยอะๆทั้งทีนะหนูไม่ได้ลงมานานแล้วเมื่อปู่ให้หนูลงมา
ก็ให้หนูให้ ให้หนูให้ถูกๆนะเขาไม่ว่าอะไรหรอก
ดูแลแม่ แม่ผมหอมหนูก็ต้องเมื่อเขามาขอหนูก็ให้
เออ
หนูให้วันนี้หนูจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้
อืม เออ ประเทศเราวเออ
ว นะหน่อยตัวนี้นะ อ่าหนู
อืม
เหยียบให้เลยหนูเหยียบให้เลยหนูให้ลาววันนี้มาละ
เออเออ
อ่ะโชว์หน่อยจ้ะโชว์อีกนิดหนึ่ง
เออ
เออให้หนูเชอ
คือโชว์
ค่ะ น้องกุมารโชว์ให้หน่อยค่ะน้อง
โชว์หน่อยนะน่ารักมากอ่ะ
ให้หนูเชอ
กุมาร
เออ
อืมอืม
ดีใจ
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 เฮ้ยดีใจออก
เดี๋ยวตูเดี๋ยว
สอง
กล้อง
จะได้ตังค์เออมีคนมาชมแล้วหนึ่งคน
โอ้สวยจัง
โอ้ ย
กุมาร
เออ
น้องกุมารสวยมากเลยค่ะ วันนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้าใครดู
หนูอยู่ข้างบน
ซีแม่ผมหอมอยู่กำลังถ่ายวันนี้
หนูไม่กินน้ำแดง หนูกินแต่น้ำมะพร้าวกับกล้วย
เออ
โอ้ถ้าสามตัวถูกน้ำมะพร้าว
อืมน้ำบริสุทธิ์
สาธุให้ทุกคน
น้ำ บริสุทธิ์
มีดวงมีโชคมีชัยในเริ่มต้นปีใหม่นี้นะคะ
จ้า
จ้า
โชคดีให้หนูโชคดีเหมือนกัน
ให้ทุกคนเล ย เนี่ย วันนี้วันดีเป็นวันปีใหม่
อืมปีใหม่
หนูไม่ได้ลงมาง่ายนะ
เออใช่
เอานานๆจะมาทีใช่
ใช่
เราไม่เคยได้
ไหมคะ
ถ้าไม่ใช่วันพระท่านปู่
ลง
อ๋อ
อยู่ท่านก็ไม่อนุญาตให้หนูลงมา
เอ หนูมาให้โชคให้ลาภเขาดีแล้ว
วันนี้หนูลงมาช่วยปีใหม่
อืม
ขึ้นปีใหม่แล้
เออปีใหม่ก็ได้ร่ำรวยร่ำรวย
ว วันปีใหม่ เป็นวันที่
อืม
แม่นาง คนนี้เขาเปิด ก็เลยต้องลงมาช่วย
อืม
ช่วยให้ทุกคน
อืมขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ดีมีชัยในวันปีใหม่เป็นต้นไป
อืม
ตลอดปีและตลอดไป หนูมาแค่นี้นะคะ หนูทำหน้าที่หนูเสร็จแล้ว หนูก็จะไปแล้ว
จ้าโชคดี
หนูไปฟัง
จ้า
ท่านสวดอยู่ข้างบน
เออ
หนูไปแล้วนะคะ
จ้า
จ้า
บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ
ย
ขอบคุณคุณน้องกุมารนะคะ
สาธุ
เออ
น้องกุมารอะไรจำละ
บายเด้อน้องประมาณเด้อโชค
ภู
รีรีเลยนะ
ดีเตรียมปังเด้อแมลงเนี่ย
มารี
อยู่ๆกุมารก็เข้านะท่านผู้ชม
อยู่กุมารกุมารลงมานะครับ
นะครับผมเป็นแนวทางนะครับผมอยู่ดีๆก็ลงมานะครับผม
ไปแล้วใช่ไหมแม่
ลงมาให้เลขแล้วกลับ
ประมาณนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กลับไปแล้วนะ
อ่ะกดไลค์กดแชร์หน่อยลง
โอ้
น้อง
ท่าน
มาเขียน
กุมาร
ผู้ชม
เลขให้แล้วกลับนะครับ
น้อย
ทางช่อง
มาแบบไม่ทันตั้ง
กุมาร
มาไม่ทันตั้งตัวเลยเนาะ
ตัวเลยนะคะ น้องกุมาร
น้องกุมารจะ
สงสัยอยู่เมื่อกี้หาวตั้งแต่ข้างบนแล้ว
มายังไงครับ
อืมเขา
ค่ะ
ตอนทำพิธี
จะอยากมาตั้ง
เดี๋ยว
ที่มีความหมายนะ
นานแล้ว
หาวตั้งแต่บนข้างบนแล้วจะกล้องจับได้อยู่
ผมยัง อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์แม่นะอ่ะสวัสดีครับแม่วันนี้เมื่อกี้กุมารมายังไงแม่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
ก็ตอนที่อยู่ข้างบนก็รู้สึกแบบแบบมีจะมีองค์เข้าแต่ไม่รู้ว่าท่านไหนจะมา แต่ก็ดูก็ไม่มี แล้วพอลงมาทำหน้าที่เสร็จ ก็เลยหิวอยู่ๆก็อยากกินกล้วย
อืม
อืม
ก็อยากกินกล้วยเสร็จแล้วก็บอกว่าแม่
ก็จะสุด
ขอผ่านล่างหน่อยนะ ขอผ่านล่างหน่อยนะคะ ก็เลยอนุญาตอนุญาตให้ผ่านผ่านเพื่อจะจะมาก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรเนาะว่ามาให้
อืม
อืมอืม
ให้แนวไหนอะไรอย่างนี้นะนะคะค่ะ
ค่ะ แต่หนูเห็นหาวตั้งแต่อยู่ข้างบนแล้วแม่
อ๋อเหรอคะ
ตั้งแต่ทำพิธีแล้ว
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ทำพิธีแล้ว
นั่นแหละคือจะจะมาจะมาก็
หาวแรงมาก
กุมารนี่อยู่กับแม่ตลอดใช่ไหมที่
กุมารไม่ได้อยู่นะกุมารนี่กุมารมาใหม่
มาใหม่อ๋อ
อืม
ไม่รู้ว่าจะตามมาวันที่เปิด เปิดเมื่อ
เออ
เปิดเมื่อวานหรือเปล่าที่ที่ไปรับ
เออทำเก่งฮะทำเก่ง
ที่ไปรับไปรับ
อ๋อ
โอ้ถ้างวดแรกงวดนี้งวดแรกแม่ที่จะให้เนี่ยครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ครั้งแรกเลย
อืม
ครั้งแรกเลย
ก็บอกแล้วใช่ไหม
จ้ะ
อืม
ค่ะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าหลังหลังหลังจากไป
หลังปีใหม่
ปีใหม่
เออหลังจากปี
นี้มาก็จะ
จะเปิด
ใหม่
เมื่อเปิดเมื่อเปิดแล้วรับรับมาแล้วอะไรแล้วทำแล้วก็จะทีนี้จะมีหน้าที่ที่จะช่วยช่วยเรื่องโชคลาภเนาะ
โชคลาภ
ค่ะ เพราะว่าก่อนที่แม่บอกว่าหลังปีใหม่จะเปิด
ค่ะ
แต่แม่เปิดก่อนหน้านั้นนิดหนึ่ง
ค่ะ
แม่ให้เข้าสามตัวตรงเลย เหมือนกับแม่ผมหอม
อ๋อสาธุ อ่าสาธุ
สองศูนย์เก้า
จ้ะ
ตรงกันเลยเหมือนกัน
อือ
ศูนย์สองเก้าเนาะ
นั่นแหละ
อ่า
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าให้แล้วตัวเองจะจะนี่ไม่ได้เล่นไม่ถ้าเล่นแล้วคืออยากให้คนอื่นได้อย่างเงี้ยเนาะ
อืมค่ะ
อืมไม่ต้องเล่นแม่ไม่ต้องเล่น
ค่ะ ให้คนอื่นได้
ให้ FC เล่น
ค่ะ
ให้ FC เล่นนะแม่เนาะให้
อ่าให้ให้ค่ะให้
F
FC แล้วก็ให้ลูกหลาน
ค่ะ
ให้ลูกหลานของ FC ทุกคนเนาะ
ค่ะ
ที่เขาเข้ามาดูในในแต่ละแต่ละช่องแต่ละช่องนะคะ
ช่อง ค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรให้เนาะขึ้นปีใหม่แล้วแม่ก็ให้นี่แหละ ให้ตัวเลข ให้เป็นตัวเลขมานี่แหละที่ที่ที่เขาฝากไว้เนาะ
ค่ะ
คือ ชื่ออะไรไม่รู้เมื่อกี้นะ
อะไรเนาะนา
กุมารี
จำชื่อไม่ได้เป็น
รีนารีอะไรเนาะแม่
กุมารีไหม
ผู้หญิง
กุมารีบอก
อ่ะแม่โชว์อีกรอบนะ
กุมารี
ใช่
กุ
กุมารี
ไหมแม่
นารีอะไร
กุนารี
กุนารี
ชื่ออะไรอะจำไม่ได้
ต้อง
ที่เขาเขียนให้แม่แม่
แล้วนะ
ต้องย้อนฟังคลิป
ลองโชว์หน่อย อืม
อืม
ค่ะนั่นแหละก็คือเนาะเขาเขามาแล้วเนาะ
คน
ค่ะ
ขับมาแล้วเขียนเลย
ค่ะก็เขามาเนาะมาแล้ว
กุมารีกุมารี
จ้ะ
ทำมาให้โชคให้ลาภประมาณเนาะ
อันนี้แม่บอกว่าให้วันนี้
ค่ะ
อันนี้วันจันทร์
แต่บอกอย่าลืมเลขแม่ด้วยว่างั้นนะสี่หก
ค่ะ วันนี้วันจันทร์
ใช่
ยังไม่ออกงวดที่แล้วจะเอาผมเขียนนะครับเนาะก็เลขสวยนะครับทุกคน
ค่ะ นั่นแหละ
FC ได้ดูแล้วก็ได้ซื้อถูกเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
อยากได้อยากให้ทั่วประเทศเราเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าอยู่ที่ที่ที่ประเทศไทยหรืออยู่ที่เมืองนอกเนาะ
อ่ะแม่ มีอะไรจะฝาก
จ้ะ
FC ไหมแม่ปีใหม่แล้วให้พรหน่อยครับพรจบเนาะ
อ่า ก็เรียกแม่แม่แม่ใจเนาะ
ไม่ใจเนาะ
จ้ะ
เออก็แม่ใจก็ในวาระขึ้นปีใหม่เนาะแม่ใจก็ขออวยพรนะคะ
ค่ะ
FC ทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ในในอยู่ที่ในไทยหรืออยู่ในต่างประเทศเนาะก็ขอให้ทุกคนได้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงนะคะ
ต่างประเทศ ค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็ขอให้พวกท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอันใดที่มาขัดขวาง แล้วก็ทางที่ที่ดีที่สุดก็คือมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง แล้วก็ได้มีโชคมีลาภเรามาที่นี่เราเพื่อมาอะไรนะคะแอดมินก็ขอให้ได้มีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทอง มากองให้เต็มบ้านเต็มเมือง แม่ก็พรได้แค่นี้แหละค่ะ
สา
สา
ธุสาธุ
ธุค่ะ
พรอันประเสริฐนะ
นี่นะคะ แม่ใจงวดก่อนสามตัวตรงนะคะ สาธุสาธุ
ไม่อยู่ๆน่ะพอมองไปแล้วไฟมันลุก
ไม่
ดูดิไฟมันลุกแบบกระจายและแดงแป๊ดเลยน่ะ
โอ้
ดูดิ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
แต่ท่านผู้ชม
น่ะ